สวัสดีครับผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
สวัสดีครับ ผมสุทธิวัฒน์คำภาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มาแล้วว้าวว้าวอาจารย์
ต้อง
วันนี้ก็เป็นหน้าที่อาจารย์ที่จะต้อง ตอบปัญหาหลายอย่าง
ครับ
พร้อมทั้งผู้ที่เขียนจดหมายมา แล้วก็บางเรื่องที่เขาอยากจะรู้ข้อเท็จจริง และสิ่งสำคัญที่สุดนะบางทีบางครั้งอาจารย์ก็ต้องอธิบาย เกี่ยวกับเรื่อง พืชธัญญาหารต่างๆที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับ สดชื่นแข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโบราณเนี่ยนะอาจารย์นะ แดดเด็กสมัยนี้ไม่เคยเห็นแล้วหมดแล้วตั้งแต่จอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านห้ามกินหมาก
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยตามบ้านเรือนต่างๆทุกบ้านเรือนเนี่ยจะต้องมีการพลู
ครับ
ทีนี้ไอ้การพลูเนี่ยนะมันมีสรรพคุณอะไรบ้างอาจารย์
การพลูก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นตัวที่ใช้ขับลมบำรุงธาตุแก้จุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้ออะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ คราวนี้ว่าเราต้องนำเข้าในบ้านเราไม่ค่อยปลูกกันแพร่หลาย
อืม
นะครับจากในภาพนี้คือ มันมีหลายส่วนที่เรามาใช้ประโยชน์นะครับที่เรารู้จักกันแล้วก็ ที่ขายกันในท้องตลาดจะเป็นดอกตูมดอกตูมของเขาที่ยังไม่บานนะครับ ที่เห็นเป็นสีขาวๆน่าจะบานแล้วดอกตูมเขียวๆในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
อืม
เวลา เอาไปตากแห้งก็จะเก็บเอาไว้ใช้ นะครับ ก็เอามาต้มน้ำดื่มบ้างอะไรบ้างหรือบางทีก็บดเป็นผงชงกับ เครื่องดื่มตัวอื่นเพื่อใช้ขับลม
อืม
แล้วก็ แก้จุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ขับน้ำเหลืองเสียด้วยนะครับ
อืม
ตัวขับน้ำเหลืองเสียก็มีหลายตัวเราเคยพูดถึงใบคนทีไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ การพลูก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่หลายคนเนี่ย โดยเฉพาะคนจีนจะ ไม่ค่อยใช้อันนี้คือดอกที่มันแก่แล้วนะครับ ก็กลีบดอกมันก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ก็จะใช้ดอกตูมๆซึ่งออกมาเป็นก้านแล้วเรียกว่าการพู ครับ
เท่าที่ดูในรูปเนี่ยนะมันดูคล้ายๆกับเหมือนอะไรรู้เปล่าเหมือนกับไอ้เห็
ครับ เหรอ
ดนางฟ้าว่ามันเป็นพวงๆเหมือนกันนะ
อ๋อ นึกว่าเกสรของพวกชมพู่มะเหมี่ยวอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือตัวดอกตูมนะครับ
อืม
ที่เห็นเป็นก้านเนี่ยนะครับก็เรียกว่าการพู
อืม
อันนี้ ด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นที่ตากแห้งแล้วนะครับด้านทางขวามือหน่อยก็จะเป็นที่ยังอยู่กับต้น นะครับเราก็จะเคยเจอกันแต่ที่ตากแห้งแล้วท่านนั้น ไม่ค่อยเจอต้นเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ก็ความเป็นมาของการพูเนี่ยเดิมทีมันอยู่ใน หมู่เกาะโมลุกะ
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่ของคนไทย
ไม่ใช่และหลังจากนั้นก็ถูกเนื่องจากว่ามีความนิยมใช้กันมากเข้าไปใช้แต่งกลิ่นทำเค้กทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะ ก็เผยแพร่ในประเทศเขตร้อนกัน
โอ้
หลายๆประเทศก็จะมีหมด
โหแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอินเดีย
นะครับ ครับ เราใช้การพูเคี้ยวเพื่อดับกลิ่นปาก คนกินเหล้ามาประเภทกินเหล้าแต่กลัวเมียเนี่ยนะกลับบ้านก็ต้องเคี้ยวการพูก่อนคือฝรั่งเนี่ยเอาไม่อยู่ปกติก็จะเคี้ยวใบฝรั่งใช่ไหม
ดับ อืม ไม่อยู่
ไม่อยู่การพูไม่ได้ดับกลิ่นเหล้าดีนัก
สู้การพลูไม่ได้
นะครับ
และสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเวลาไปทานอาหารอินเดียเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีการพลูเข้ามาแทรกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ อาหารอินเดียจะเป็นอาหารที่บางทีเข้าเครื่องเทศตัวอื่นๆแล้วก็อาหารเขาจะย่อยยาก
อืม
ก็จะใช้การพูเนี่ย กินไปเพื่อขับลมเพราะว่า ของอาหารของอินเดียจะหลายอย่างนะครับเวลาเราออกจากร้านเขาจะมีพวกเทียน
อืม อ่า
เยาวพานีอะไรพวกนี้นะให้เคี้ยว เพื่อดับกลิ่นแล้วก็มันช่วยลดอาการท้องอืดเพราะอาหารของเขาจะบางที
อืม
เข้าเนื้อสัตว์เข้าอะไรเงี้ยมันจะท้องอืดง่าย ครับ
แต่การพลูเนี่ยนะครับสมัยผมเด็กๆเนี่ยจะเห็นอยู่ตามเชี่ยนหมาก
ครับ
ของคนตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับพอเขารับทานหมากเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการพลูตามเข้าไป เขาบอกมันจะเพิ่มรสชาติให้ดีขึ้น
ให้ ครับเพิ่มรสชาติ
จริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้นะ
เพิ่มรสชาติแล้วก็ปากหอม ก็
การพลูนะครับฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเห็นแล้วการพลู
ใช้กันนะครับ ก็วันหลังถ้าเราหามาปลูกกันนะครับมันใช้ได้ทั้งต้นเลยใบก็ยังแก้ปวดมวนท้องเงี้ยเราปวดท้องเอาใบมาเคี้ยวๆกินแก้ปวดท้องได้
ฉะนั้นคนโบราณเนี่ยนะครับ เขามีความคิดที่ดี ในการที่จะช่วยคือหมากนี่กินเข้าไปแล้วบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับ มันมีปูนมีอะไรต่างๆเนี่ยมันคงจะเข้าไปในท้อง
มันแพ้แล้วเขาเรียกว่ามันยัน นะครับ
ฉะนั้นก็การที่กินไอ้การพลูเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วย รักษาท้องให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วมันแก้ท้องผูกหรือเปล่า
ก็ไม่ช่วยแต่ช่วยเรื่องลำไส้ให้บีบรัดตัวดี มันก็ น่าจะมีส่วนให้ขับถ่ายแต่ผายลมนี้แน่นอน
แน่นอนนะการพลูเนี่ยนะ
แน่นอนใช่ครับคนสูงอายุนี่ น่าจะใช้แล้วก็จับขังห้องแอร์ห้องเดียวกันหลายๆคน
ฉะนั้น <laughs> กินกันไปเดี๋ยวได้เรื่อง
เดี๋ยวได้เรื่อง
นะ แต่รู้สึกมันมีรสเผ็ดจัดเหมือนกันนะการพลูนะ
ครับก็เราไม่ค่อยเคี้ยวมันโดยตรงมักจะเอามาต้
เราใช้อม
มน้ำดื่มเป็นเหมือนน้ำชาอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นน้ำชานะ
ก็ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะนำมาเรียนให้ บรรดาเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ได้รับทราบ บางท่านไม่รู้จักนะครับว่าการพลูเนี่ย มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เขาเอาไปเข้ากับไอ้จะพวกไหนบ้างอาจารย์
ก็ คือถ้ายาคุมธาตุยาบำรุงธาตุยาที่จะต้อง
อ๋อ
ขับลมเพราะว่าสมุฏฐานทางการป่วยของไทยของแพทย์แผนไทยจะมีอยู่3อย่างก็คือ มาจากน้ำดีมาจากเสมหะแล้วก็มาจากลม
อืม อืม
บางทีก็มาทั้ง3อย่างคู่กัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะฉะนั้นในเครื่องเข้าเครื่องยาทุกอย่างจะต้องเข้าการผู
โอ้แม้กระทั่งไอยาธาตุที่เขาขายกันอยู่เนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นยาธาตุเก่าๆรุ่นเก่าๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับต้องผสมการพลูทั้งนั้น
ใช่ ต้องผสมการพู แล้วก็บางที น้ำมันการพูนี่ก็เอาใช้แก้ปวดฟันได้อะไรได้
แก้ปวดฟันได้
ก็เอา คือมีขายตามร้านขายยาทั่วไปไปถามหาน้ำมันการพูก็จะมี
น้ำมันการพลูเนี่ยนะมีขายทั่วไป
ใช่ครับ มีขาย
ฉะนั้นท่านที่มีอาการเคล็ดขัดยอกใช่ไหม
ถ้าเคล็ดขัดยอกนี่บางทีก็มันก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีมันร้อนเนี่ย
มันร้อนนะ
กลุ่มร้อนบางคนก็เอาน้ำมันการพูไปผสม ในสูตรทำยาหม่องทำน้ำมันนวดตัวนี่แหละ นะครับ น้ำมันกลุ่มแก้เคล็ดขัดยอก ช้ำบวม <laughs> อะไรประมาณนี้
นี่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องการเจ็บป่วยเมื่อยตามแขนขาเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็เพิ่งจะได้ความรู้จากอาจารย์เนี่ย และอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้การแก้ปัญหาของคนบางทีเนี่ยมันไม่หาย
ครับ
เพราะเมื่อ2 วันที่แล้วมาเนี่ย ผมเป็นโรคสะอึก สะอึกทั้งวัน
ครับ
มันหายไปชั่วพักหนึ่งเดี๋ยวพอนั้นปั๊บสะอึกอีกแล้วกินน้ำกินอะไรทำตกใจแล้วอะไรมันก็ไม่หาย
ไม่หายลองแลบลิ้นไหม
อะ
แลบลิ้นออกมายาวๆ
<laughs> อะไรต้องแลบลิ้นอ่ะ
บางตำราเขาบอกงั้นให้แลบลิ้นยาวๆจะหายสะอึก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เกิดมีอาการไอเกิดขึ้น มันจะไอแล้วก็มีเสมหะ วันนั้นผมก็ให้เขาโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ ก็ไม่เจออาจารย์
ครับ
ก็ไปเจอลูกศิษย์อาจารย์เขา
อ่า
บอกว่าช่วยทีเถอะ จะทำยังไงที่จะแก้ปัญหาได้เกี่ยวกับเรื่องการสะอึกเนี่ยให้มันหาย
ครับ
อันนี้ก็อยากบอกเป็นวิทยาทานไว้นะครับสำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เรียนไปจากอาจารย์เนี่ยก็บอกให้ผมปฏิบัติ เกี่ยวกับไอ้โรคสะอึก เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหลังนะครับจะบอกกับท่านว่าไอ้โรคสะอึกเนี่ยมันเป็นโรคที่ทรมาน
ครับ
แล้วก็เป็นโรคที่รำคาญเหลือเกินนะฉะนั้นช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เตรียมจดด้วยนะครับ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา